สวัสดีครับ วันนี้คุณลูกค้า เอาเครื่องแบตเตอรี่มาซ่อมนะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับ Makita นะครับ ไม่รู้ Makita ยังไงนะครับ แท้หรือเทียบนะครับ บอกอาการไฟไม่เข้านะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมขอเช็คฟิวส์ก่อนนะครับ ตอนนี้ฟิวส์เป็นฟิวส์แบบใช้ลวดใส่มานะครับ แต่ลวดก็ไม่ขาดนะครับ ตัวนี้ก็ลวดเหมือนกันนะครับ ใช้ลวดใส่มา เดี๋ยวผมจะ เอาฟิวส์ตัวใหม่นะครับ ใส่ ตอนนี้ได้ฟิวส์มาแล้วครับ ใส่ไปก่อนนะครับ ไฟเข้าไม่เข้าเดี๋ยวดูกันนะครับ ตัวฟิวส์ ด้านไฟเข้านะครับ Input นี่ครับ 2 แอมป์ ด้าน Output นี่ 20 แอมป์นะครับ ก็ฟิวส์ 2 แอมป์นี่ก็คือฟิวส์ AC นะครับ ไฟ 220 นะครับ ส่วนไฟฟิวส์ Output ก็คือไฟ ที่ไปชาร์จนะครับ สูงสุดก็ 24 โวลต์นะครับ ตอนนี้ใส่ฟิวส์ไปแล้วนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ ไฟไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ทำการ ถอดนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ จะมีรอยไหม้เกรียมๆอยู่ตรงขั้วนะฮะ ขั้วของไดโอดนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะเช็ค ฟิวส์ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีฟิวส์ ใส่ฟิวส์ใหม่ไป แต่ว่า ข้างในอาจ ไม่ถึงกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็ผมจะตั้ง มิเตอร์ไปที่ เสียง R คูณ 1นะครับ R คูณ 1ครับวัดตรงกระบอกฟิวส์นะครับ ขั้ว2ขั้ว วัดขึ้นไหมนะครับตัวนี้ขึ้นนะครับ ฟิว DC ก็ขึ้นนะครับ ฟิว AC ก็ขึ้นนะ เดี๋ยวจะตั้งเสียงปี๊บนะครับ จะได้รู้นะฮะ เนี่ยครับเสียงปี๊บดังอยู่นะครับแสดงว่าต่อถึงกันนะครับ ต่อถึงกันแล้วทำไมไฟไม่เข้านะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ทำไมไฟไม่เข้านะครับก็จะ มาเช็คนะครับ ครับตอนนี้จะเปิดสวิตช์ไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับว่า หลอดหน้าปัดต่อหลอดตรงสวิตช์นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ ตรงนี้ไม่ติดนะครับแต่ได้ยินเสียงเหมือนหม้อแปลงกระพือนะครับ เหมือนลักษณะคือไฟเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาวัด ไฟดูนะครับ สายที่จะออกมาจากตัวนี้นะครับสวิตช์2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็นสวิตช์ปรับโวลต์นะครับและอีกตัวหนึ่งเป็นสวิตช์ปรับ แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวผมตั้ง มัลติมิเตอร์นะครับไปที่ AC 50 โวลต์นะครับ วัด2สายนี้นะครับ ไฟมานะครับเข็มขึ้นนะครับ ไฟมาเข็มขึ้น เดี๋ยว ผมจะลอง วัดไฟขาออกดูนะครับ วัดบวกลบ ไฟไม่ออกนะครับ ไฟไม่ออกครับ ตรงนี้ไม่ออกนะครับ ตรงสาย ปากคีบนะครับไม่มีไฟออกมานะครับ จะลองวัดตรงไดโอดนะครับ ไดโอดตรงนี้นะครับ บวกลบตรงนี้ครับไฟไม่ออกครับ ไฟไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยววัด AC ฮะ สายสองเส้นนี้นะครับ AC ขึ้นนะครับ แต่วัด DC ไม่ขึ้นนะครับ เข้าใจว่าไดโอดอาจจะมีปัญหานะครับ คือส่วนของไฟตรงนี้ไม่ติดนี่ก็คือ ไอหลอดเขาอาจจะเสียนะครับแต่ไฟยังเข้าอยู่นะครับแต่ไฟไม่ออกครับ ไฟไม่ออกเดี๋ยวผมถอด จะทำการถอดไดโอดออกมากันครับ โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ ไดโอด ไม่ได้ขันน็อตมาเลยนะฮะ ใช้มือหมุน <laughs> ออกเลยนะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวต้อง ดูสายไว้ก่อนนะครับสายดำเป็นสายลบนะครับ สายแดงมาตรงฟิวส์นี่เป็นสายบวกนะครับ ส่วนสายสองเส้นนี้นะครับเป็นสาย AC เข้านะครับ ไฟเข้าไดโอดนะครับ ถอดไดโอดออกมานะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวไดโอดนะครับ จะมี รอยนะครับรอยเหมือน มีอะไรปูดออกมานะฮะตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเป็นรอยปูดออกมานะเป็นเหมือนน้ำยาอะไรไหลออกมา ไดโอดเดี๋ยวลองวัดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมาวัดดูนะครับไดโอดครับ นี่ครับ ท่านจะเห็นสังเกตขั้วมันนะครับ ขาเขาจะเรียงมาอย่างนี้นะครับนี่นี่นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือน อื่นนะครับ อันนี้คือขั้วบวกนะครับส่วนสองข้างนี้จะเป็น ไฟเข้านะครับเป็น AC นะครับและส่วนอีกอันนึงเป็นลบนะครับ ส่วนขั้วบวกนี่นะครับเขาจะทำขาออกมาไม่เหมือนทุกขานะครับตรงนี้นะ จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ครับเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้ สังเกตขานะครับนี่ฮะ ขาบวกนี่จะทำไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับ สี่ขานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น R คูณ 10นะครับนี่ครับ R คูณ 10ครับมิเตอร์ก็ไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยววัดไปก่อน อันนี้ขั้วบวกนะครับใช้สายสีแดงนี่จับนะครับต้องขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นข้างหนึ่งครับตัวนี้ลัดวงจรนะครับ ปกติอันนี้ก็คืออันนี้ขั้วลบนะครับก็ใช้ลบแตะนะครับ มาวัดนะครับไม่ขึ้นนะครับปกติต้องขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับ ถ้าไดโอดดีอยู่นะครับเขาจะ วัดขึ้นแต่ไม่สุดนะครับถ้ากลับขั้วก็จะไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ไดโอดลัดไปแล้วนะครับ ไดโอดเสียนะครับ ครับตอนนี้จะมาเขียนสัญลักษณ์ นะครับ ให้ดูเปรียบดูง่ายๆครับ ตัวนี้เป็น ไดโอดนะครับ ต่อกันอยู่4ตัวนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ไดโอด จะต่อแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ เป็นขาแบบนี้นะฮะ ไฟเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้ไฟบวกนะครับ นี่ขั้วลบนะครับ นี่เป็น AC นะครับ นี่เป็นไฟ AC เข้าตรงนี้นะครับ เวลาวัดนะครับ ถ้าไดโอดนี่ครับ วัดแบบนี้ขึ้นนะครับ วัดแบบนี้ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับวัดแบบนี้ขึ้นนะครับ วัดแบบนี้ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวให้วัดดูนะครับ นี่ฮะอันนี้ขึ้นนะครับ แต่กลับก็ยังขึ้นอยู่นะครับมันรั่วนะครับตัวนี้เสียแล้วครับ ตัวนี้วัดแบบนี้ขึ้นนะครับ แต่อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ กลับขั้วก็ ยังไม่ขึ้นนะครับไดโอดเสียนะครับ อันนี้ตัวนี้วัดแบบนี้ขึ้นต้องขึ้นนะครับแต่ขึ้นสุดเลยนะครับอันนี้ช็อตนะครับ กลับขั้วก็ต้องไม่ขึ้นนะครับอันนี้รัดเลยนะครับ ช็อตครับแล้วอันนี้วัดนี่ต้องขึ้นนะครับอันนี้ไม่ขึ้นนะครับ กลับอีกก็ไม่ขึ้นครับ ไดโอดเสียครับ ก็เปลี่ยนไดโอดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่มาครับ นี่ครับ ตัวใหม่นะครับ นี่ครับวางแล้วก็วัดให้ดูนะครับ แบบนี้ต้องขึ้นครับนี่ฮะแบบนี้กลับไม่ขึ้นนะครับนี่ฮะ อันแบบนี้ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ผมมิเตอร์ไม่ค่อยดีนะครับเลยนะครับ วัดแล้วเลยครับ เนี่ยกลับไม่ขึ้นนะครับ วัดแบบนี้ขึ้นนะครับ ครับกลับแบบนี้ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือมันเลยมันมิเตอร์มันมีปัญหานะฮะ นี่ฮะไม่ขึ้นมันขึ้นไม่สุดนะครับ แล้วก็ กลับด้านก็ไม่ขึ้นนะครับอันนี้แบบนี้นะครับอันนี้คือตัวดีนะครับ ก็วัดตามสัญลักษณ์ที่เนี่ยเขียนเนี่ยครับ วัดแบบนี้ต้องขึ้นนะครับกลับไม่ขึ้นนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้คือไดโอดต่อแบบบิดครับ มาเอาไดโอด4ตัวมารวมกันอยู่ตรงนี้นะฮะและต่อขาออกมานะครับ ตัวนี้ก็ไฟเข้านะครับ ไฟจากหม้อแปลงนะครับ อันนี้ก็ออกมาเป็นไฟ DC ที่เราไปชาร์จนะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ผ่านการซ่อมมาแล้วครับ แต่ ช่างคนเก่าไม่ได้ขันน็อตมา น่าจะหลวมนะครับทำให้เสียนะ ไม่ขันน็อตมาเลยนะ หลวมนะครับ ไม่ระบายความร้อนไม่ดีก็ เสียนะฮะ แต่ไม่ยอมขันน็อตมาเลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะทำไว้กันไฟนะครับ ก็คือตรงนี้ครับกันไฟรั่วลงแท่นนะครับ ตรงนี้ต้องใส่แบบนี้ ตรงนี้ต้องยึดนะครับกันช็อตตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงรูนี่นะครับ เราจะมีตัวกันช็อตไว้นะ ก็ใส่ลงไปนะ ยึด ซิงค์ลงเรียบร้อยนะวัดดูนะครับ ช็อตไหมนะครับไม่ช็อตแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ อันนี้เพื่อให้ดูง่ายนะครับตรงนี้นะ ครับตัวนี้ไฟ AC นะครับ AC มานะครับ ก็จะเข้าตรงนี้นะ เข้าสองขั้วนี้ฮะ ตัวนี้เป็นไฟลบอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับ ไฟบวกก็จะอยู่ขาไม่เหมือนกันนะ นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้เสียบง่ายดูง่ายนะครับผมก็จะ ทำแบบนี้นะ ครับตอนนี้ก็จะมา test เครื่องนะครับเปิดสวิตช์นะครับ ตั้ง AC 50 โวลต์นะครับ ที่มิเตอร์นะครับ วัดดูไฟเข้านะครับ เนี่ยครับเป็น AC ไฟเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวตั้งมา 50 โวลต์ DC นะครับ ตัวนี้เป็นลบนี่ครับนี่เป็นบวกครับสลับสายนะครับ นี่ครับไฟขึ้นนะครับ ตอนนี้ไฟ ออกแล้วนะครับ ไฟตัวนี้ออกแล้วนะครับให้ปรับ ตรงนี้ครับ ก็ผมจะปรับโวลต์ลงมานิดนึงนะครับลอง อันนี้ไม่แนะนำนะครับแต่เคลียร์ได้นะครับเพื่อเทสให้ดูนะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ แต่อย่า เคาะกันหลายทีนะครับเพราะว่าไดโอดอาจเสียนะครับ แล้วอย่าไปตั้งไฟสูงไว้นะครับ ทีนี้ไฟมาแล้วนะครับ ไฟใช้ได้นะครับไดโอดเสียนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ test กับ แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวไปเอาแบตเตอรี่มา test นะครับ มา test มาดูกันนะครับว่า ใช้งานได้ไหมนะครับ ตัวนี้เขาเจ้าของคุณลูกค้าน่าจะ ใช้คีบสำหรับ แบตใหญ่นะครับตัวนี้ก็ เนี่ยครับผมก็จะปรับมา 12 โวลต์ก่อนนะครับเพราะว่าแบตนี้มันเป็น 11 12 โวลต์นะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับตรงนี้เป็นปรับกระแสนะครับ เข้าเร็วเข้าช้าอยู่ตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้นะครับเข็มนะครับ อันนี้แอมนะครับ แอมใช้งานได้อยู่นะครับ น่าจะทุกย่านทุกเล้งนะครับ ก็แนะนำนะครับเวลาชาร์จแบตนะครับให้ชาร์จแค่ 5 แอมป์นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้ารีบๆก็ 10 แอมป์นะครับ ส่วนถ้าเราปรับไว้เยอะเนี่ยครับ มันจะทำให้เครื่องร้อน สายไหม้หรือว่าอะไรเนี่ยครับ ต้องดูเข็มทุกครั้งนะครับที่ชาร์จ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ใช้งานได้แล้วครับ ไดโอดเสียนะครับ โอดตัวนี้เสียครับ นะครับ อันนี้ชาร์จได้แล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ สวิตช์ไฟไม่ขึ้นนะครับ ไฟไม่ติดนะครับแต่ว่าสวิตช์ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ผมก็จะ นำสวิตช์ตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับเพื่อมันจะได้ เวลาไฟเข้าเครื่องจะได้รู้นะครับเพราะว่า หลอดข้างในมันเสียนะครับตัวเก่านี้นะครับ คือ ตัวสวิตช์ที่เขาจะมี3ขาครับ เป็นสวิตช์อยู่2ขาครับ แล้วอีกขาหนึ่งเป็น ไฟที่ว่าเอามาต่อให้ หลอดให้มันติดเฉยๆครับ ก็คือ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับสวิตช์2ขานะครับตัวนี้เป็น ขาหลอดไฟนะครับ ถ้าไม่มีอีกขั้วหนึ่งก็จะไฟจะไม่ติดนะครับ ก็สมมติว่าขั้วนี้เป็นขั้วลายนะครับ ลายเข้ามาก็ผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับเราไปเข้าเครื่องนะครับ แล้วตัวนี้จะต้องเป็น neutral นะครับถ้าไม่มี neutral ก็ไฟไม่ติดนะครับเราเปิดปุ๊บก็ สวิตช์ไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับไฟเข้าตรงนี้นะครับออกมาตรงนี้ มาครบวงจร2ขานี้นะครับไฟให้หลอดติดนะครับ ปิดก็ปิดแบบนี้นะครับไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับไม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แสดงว่าหลอดนี้ต้องจ้ำ2ขานี้นะครับ เป็น neutral นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเข้าไปหาหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาประกอบกันนะ ก็ เอาสวิตช์ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับแทนที่เก่านะครับ ก็สายก็ ไม่ต้องจำอะไรมากครับเสียบเหมือนของเดิมเลยนะครับ ครับจุดอยู่ตรงข้างบนนะครับ เป็นออนนะ กดเข้าไป ล็อกแบบนี้นะครับได้แล้วนะ เสียบปลั๊กครับ เปิดสวิตช์เนี่ยครับติดแล้วครับ ไฟขึ้นนะฮะ โอเคนะครับใช้ได้ครับ ปิดงานครับ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ซ่อม เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เป็นยี่ห้อนี้ครับ Makita นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแท้หรือเทียมนะครับ เรียบร้อยครับไดโอดเสียไป1ตัวนะครับกับสวิตช์ ตัวนี้นะครับ สวิตช์เสียหลอดไฟไม่ติดแค่นั้นนะครับแต่สวิตช์ยังใช้ได้อยู่นะครับ เปลี่ยน2ตัวนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดติดตามนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ